ไอ้น่ารักอ่ะ ทุกคนตอนนี้กบอยู่ที่ Costco สิบหกเหรียญน่ารักมากเลยอ่ะ อยากได้ตัวนี้
แต้มแว่นตา
ที่แรกไม่ผมน้องอยากได้ตัวนี้น่ารักดีอ่ะ
แว่นตาขาวเต็มป่ะ
เนี่ย น่ารักอ่ะ ดูดิ น่ารักอ่ะหนูอยากได้อ่ะ
เอ็ง เอ็ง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 
ทุกคน คริสต์มาสกำลังมาแล้วนะ แต่มันก็ต้องอีกหลายเดือนใช่ไหม ไอ้ไง เป็นแบบนี้ โอ้ยที่รักมันน่ารักมากเลยดูดิ ได้สามตัวร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ต้นคริสต์มาสมาแล้วค่ะ ทุกคนทำไมมันเร็วจังอีกตั้งหลายเดือน
หลายเดือนแล้ว
แต่ว่าคนเขารีบเขารีบเตรียมของใช่ไหมที่รัก ดูข้างบนนั่นน่ะ
แล้วพอได้ไหม
ที่รักดูข้างบนนั่นน่ะ ที่รักเคยบอกว่าจะจะซื้อนั่นให้หนูอ่ะ
ไม่ฟังแล้วไหม
ไม่เอาที่รักเคยบอกจะซื้อแบบนี้ให้หนูที่ร้านตกปลา ที่มันเป็นเสียงอ่ะ ทุกคนคริสต์มาสกำลังใกล้จะเข้ามาแล้ว ตอนนี้กบอยู่ Costco นะคะว่าแต่กบชอบตัวนั้นมากเลยสามตัวนั้น กบไม่มีบ้านไง ถ้ามีบ้านจะยุสามีซื้ออยู่ เอานี่จริง ๆ นะ เพราะว่ามันติดได้ทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอะเนี่ยหกพันตีสักหกพันเนี่ย ทุกคนเราซื้อสามตัวไปเนี่ย เราอยู่อเมริกากี่ปีเราก็ติดเลย แต่เราไม่มีบ้านเนาะเอาไปยืนหน้าระเบียงเหรอ
อืมถ้ามี snow นะโอ้โหสุดยอด
สวยเลยนะสวยงามเลยนะไปทุกคน นี่ไงที่หนูอยากได้ที่หนูบอกนั้นน่ะ ไม่ใช่อันนี้อันนู้น
ไหนอันนี้บอกนี่สวยงามอยู่นะ
อันนี้สวยไหม
สวยอยู่เนาะมีมัน
หนูอยากได้อันนี้ นี่มิกกี้เมาส์ที่รักยี่สิบสองเหรียญ หนูอยากได้อ่ะ ที่รักหนูอยากได้
ที่ที่ให้ได้
โอ้โหอย่างหนัก
โอเคเอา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 เมืองใจได้ไหมผมหนักจริงที่ว่า
ไม่ไม่ ไม่ใช่ที่รัก โอ้โห มันหนักมาก
เอาใจได้ป่ะนั่นนะเอาไปได้ไหมหนักหนัก
โอ้ยแต่มันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่นี่รูปนี้รูปนี้ดีกว่า มีนี่ มีมีมิกกี้เมาส์แล้วก็มีการ์ตูนเนี่ยสามตัวไม่เนี่ย
เหมือนกันบ่ไม่เหมือนกันแล้วก็
ไม่เหมือน นี่ไงมันมีหลายรูปที่รัก ดู นี่มันมีหลายรูปแล้วซูมเอาไกลๆนี่ ดู ทุกคนอันนี้ก็เป็นบ้าน แล้วก็เป็นอันนี้ที่รักสามสิบเก้าเหรียญมีสามตัวสามสิบเก้าเหรียญ อันนี้มีสามตัว ส่วนอันนี้ก็ยี่สิบสองเหรียญที่รัก
มีต้นไม้มีต้นไม้มี present มีของไม่เหมือนกันอ๋อมีตุ๊กตาหมด
ใช่มีไม่เหมือนกัน
มี sleigh
แต่แต่มีมิกกี้เมาส์กับมินนี่ มินนี่กับมิกกี้เหมือนกัน แต่หมายความว่ามันจะเปรียบ
ถ้าเป็น ถ้าต้องเอาต้องเอาที่มีอันนี้ขี่
แต่มันหนักมากเลยเอากลับเมืองไทยไม่ได้ใช่ไหมเอากลับได้แต่มันหนักมากโหมันหนักอ่ะ
ขี่ ขี่อันนี้ไอ้นี่
แต่อยากได้ มาใกล้ๆมันก็ได้ ที่รักมันน่ารักมากเลยนะ
นี่
อยากได้อ่ะ
ไหนน่ารักผมไม่เข้าใจ
นู้นท่านเนี่ยนี่มันมีหลายรูปมากเลยอ่ะ รูปนี้นั่งอยู่บนนั้นเนี้ยแล้วมีต้นนั้นนั้นด้วยเขาเรียกอะไร โคมไฟ
ลงไป
อันนี้ก็สวย อันนี้มันมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหลังกำลังเล่นสกีเห็นไหมเล่นสเก็ตใช่ไหมเขาเรียกสเก็ตหรืออะไร
อ่า อ่าโอเคอ่าโอเค
เล่นสเก็ต อ่าฮะ
โอเค
ที่แล้วมันมีหลายรูป โอเค thank you ที่รัก
เออเล่นไปเถอะ
เนี่ยตัวนี้หนูก็ชอบ โห ตัวนี้สี่สิบเก้าเหรียญเนี่ย ตัวไม่มีตา เขาไม่มีตานะทุกคน แต่ตัวเขาใหญ่อยู่นะ เขาสูงอยู่นะ
ไอ้เป็นสามเซตเป็นสามสิบสามเก้าเหรียญ
ใช่ อันนั้นสามตัว แต่เนี่ยตัวเดียว สี่สิบเก้าเหรียญแพงกว่าอีก แค่ตัวเดียวนะที่รัก ตัวเนี้ยตัวเดียว ดูนี่ กวางสองตัวเท่าไหร่ สามสิบเก้ามีตัวอย่างไหมอยู่ข้างบนนู่นเห็นไหม ทุกคนเห็นกวางไหม
ไวเดหรือว่าไวขาว
สามสิบเก้าเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นของ decorate ตกแต่ง ชุบ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนกบมาจาก Costco ค่ะ กบจะมารีวิวว่ากบได้อะไรมาบ้าง จริงๆ กบได้มาไม่เยอะเลยอะนับชิ้นได้เลย นับชิ้นได้เลยนะทุกคน กบจ่ายไปของ Costco กบจ่ายไป หนึ่งร้อย สิบสองเหรียญค่ะทุกคนหนึ่งร้อยสิบสองเหรียญ Costco อันดับแรก แทน ที่แปะฟันของกบนะหมดไปแล้วนะทุกคน อันนี้กบซื้อมา ซื้อซ้ำนะคะทุกคน กบอาจจะพวกกบอาจจะดื่มพวกน้ำองุ่น แล้วก็พวก กาแฟอะไรแบบเนี้ยสีฟันของกบก็เหลือง ก็เลยซื้อมาอันนี้เท่าไหร่
ผิดเปล่า
โอเค ทุกคนกบเข้าใจแล้ว มันขึ้นมาสี่สิบสี่เหรียญทุกคน สี่สิบสี่เหรียญลบสิบสอง ก็เหลือสามสิบสองนี่ ทุกคนใช่ไหม ใช่หนูว่าใช่ โอเค แล้วก็กาแฟเท่าไหร่คะ กาแฟนี่รู้สึกว่าจะอยู่ที่เก้าเหรียญนะ
อ่าที่สิบหกเหรียญ
สิบหกเหรียญนะคะทุกคน
สิบหกเหรียญ
กาแฟสิบหกเหรียญ องุ่นแล้วคะ
เว็บ ห้าเหรียญสี่สิบเก้า
โอ้ได้เยอะนะห้าเหรียญ กบก็ได้ไม่เยอะหรอกทุกคนอาน้ำองุ่นแล้วคะ
แปดเก้าเก้า
ทุกคนขวดใหญ่มากนะ ถ้าเทียบกับของกบนี่คนละไซส์กันเลยนะ เดี๋ยวหนูไปเอาของเดี๋ยวไปเอา
เนี่ยแบบนี้โอ้โห
โอเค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 แต่ว่าขวดใหญ่มากเลยนะทุกคนไม่ใช่ขวดเล็ก แต่ว่าที่กบดื่มประจำอ่ะน้ำองุ่นที่กบดื่มประจำอ่ะไม่มี
หกเก้าเก้าพอ อันนี้ก็เลยแปดเก้าเก้าอืม
อันนี้เจ็ด อันนี้แปดเหรอ
โอเคก็
โอเคโอเคแปดเก้าเก้านะทุกคน ต่อไปอันนี้ล่ะ คนอนี่ล่ะ
อ๋อนี่คานอยังอยู่คานอห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้านะทุกคน คนอไก่ ผงคนอไก่นะคะ ต่อไปเห็นไหมกบซื้อของไม่กี่อย่างเอง อันนี้ปลา
ถูกอยู่นะ
เออสิบห้าเหรียญนะทุกคนได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้มีที่รักขอบคุณมาก
อ๋อ อ่าห้าเลย
นี่สิบห้าเหรียญทุกคน
อ๋อ ไม่ว่าห้าเหรียญ
เท่าไหร่นะ
ห้าเหรียญเห็นห้าเหรียญ
ใคร เคยจะไปบ้าแต่หาเหรียญนะคะนอ
อ่าเห็นห้าห้าห้านี่
ห้าห้าห้าเลย
แล้วไม่อะไรหรอก
หัวเราะเหรอ แล้วกบก็ไป สามีบอกว่าซื้อมากินอีกซี่ที่รักไปทั้งที ซื้อปูมานะทุกคน
อ๋อ
สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ อะไรที่รัก
อ๋อของตัวเองกาแฟรสกาแฟอ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจว่าอะไร
เทสช่วยมันเขาไม่ได้บอกเขาฟังเขาแค่แค่เขียนแบบเขียนแบบนี้มาข้างๆแบบนี้ข้างออกมาข้างหน้าเขาลดราคาสิบสองเหรียญ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ กาแฟเราล่ะ
กาแฟสิบหกเหรียญเป็นแบบนี้เลขเหมือนไอ้คิดว่า
อ่ะฮะ
เลขเหมือนกันเพื่อเห็นสเกลก็เป็นห้าเหรียญก็เป็นเก้าเหรียญกว่ามั้ง
โอเค สิบ เก้าเหรียญกว่า อ๋อ ทุกคน เก้าเหรียญกว่าเอง
ก็คุ้มอยู่นะ
ก็ถือว่าคุ้มนะ
น่าแส
มันได้สอง มันได้สองไปเอาเดี๋ยวกบจะไปเอาที่กบ
เออ เอาเอาไวน์มาด้วย
น้ำมังุน มันก็คุ้มอยู่นะที่รักกาแฟน่ะ
อืม
ถูกปะ
เจอ
เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนกาแฟน่ะเนี่ยกบจะให้ทุกคนดู ไม่ถ้ากบไม่ไป Costco นะกบก็จะจะซื้อที่ที่ที่ ที่อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเฉพาะอันเนี้ยเก้าเหรียญใช่ไหมที่เรา
ครับ
กระป๋องเนี่ย
เก้าสิบเนี่ยมั้งละ
อ่าเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดออน อันนี้เจ็ดออน อันนี้เท่าไหร่อันนี้สิบสี่ออน ทุกคนราคาเก้าเท่ากัน อันนี้เก้าเหรียญเหมือนกัน อันนี้ก็เก้าเหรียญเหมือนกันแต่ดูไซส์ ใช่ไหม อันเนี้ยก็คืออันนี้มันได้สองสองสองเท่าของอันนี้เปล่า
ครับ
เนาะเพราะว่าอันนี้มันเจ็ดอันนี้มัน
สิบสี่
สิบสี่ก็สอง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 อันสองอัน
อ้าว อ๋อครับ
แล้วก็ก็ถือว่าโอเคที่รักโอ้ยถือว่าโอเคทุกคน ส่วนอันเนี้ย มีคนแนะนำสามี ไปยืนจอด ไปยืนเข็นจอดรอ
ไม่
ไปถามเขา
เธอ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 ป้องเธอการเขาเขาขอให้มีกี่เลขมีกี่เอาไหมมีไหมเอาไหม
อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ของกบดื่มประจำใช่ไหม
สองเที่ยวสองเก้า
นี่ดูดูไซส์ ดูไซส์ของขวดดิ
มองไม่เห็น
นี่ทุกคนดูไซส์ของขวดเห็นไหม อันนี้ราคาเนี้ยถูกไอ้น่าแพงกว่าหน่อยนึง อันนี้มันเท่าไหร่
มองไม่หาไม่เจอ
เจ็ดเหรียญมั้ง อันนี้มันเจ็ดเหรียญเออหกเก้าเก้านี่ก็แปดเก้าเก้า
อ๋อหกเก้าเก้ามั้ง
ราคาต่างกันไม่กี่เหรียญเองทุกคน โอเคกบก็มารีวิว ว่ากบไป Costco ได้อะไรมานะทุกคน สามีก็ที่เราจริง ๆ แล้วไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไรเลย ตั้งใจจะซื้อแค่กาแฟกับที่แปะฟันนะคะทุกคน แต่สามีบอกว่าที่รัก ซื้อปูมากิน ซื้อปลามาด้วย ก็เลย ซื้อมานะคะทุกคน โอเค กบไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ mini heart ค่ะ mini heart ไหมคะ
ไม่เด็กกายกุ้งกุ้งนี่แหละไม่ให้กุ้ง
mini heart เหรอเนี่ย ปู
ปูโอเค
เห็นไหมทุกคนเชื่อกบหรือยังว่าสามีกบพูดรู้เรื่องไหม พูดรู้เรื่องไหม
ครับผม
รู้เรื่องไหม
รักรู้ว่ารักคุณก็พอแล้ว
รู้ว่ารักคุณก็พอแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนกบไปแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย